เก่งทางนี้ทางนี้ เฮ้ยเก่งกระเป๋าสวยจังเลยอะแต่ทำไมไม่ใช้กระเป๋านักเรียนนะ
ฉันไม่สนหรอกนะแบรนด์เนี้ยใครใส่ก็สวย ดูสิ มีแต่ของสวยๆ เห็นแล้วก็อยากได้ ฮัลโหลค่ะ อ๋อใช่ค่ะ ตรงมาเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอดูหน่อยดิ
เอาสิ
โอ้เธอซื้อได้ไงเนี่ยต้อง2,000 กว่า
ฉันเห็นในอินเทอร์เน็ตบอกว่าใส่แล้วดูดี ฉันก็เลยซื้อมา
เอาล่ะนี่เธอไม่คิดจะเก็บตังค์บ้างเหรอ
ฉันไม่จำเป็นต้องเก็บหรอก ฉันอยากได้อะไรก็ต้องได้ ไหนดูสิ วันนี้ฉันจะซื้ออะไรดีอีกนะ
หลังจากนั้นมาฉันก็ใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ
มาแล้วจ้ะ
เห็นอะไรที่คนอื่นว่าดี
ขอบคุณครับ
ฉันก็ซื้อตาม โดยไม่คำนึงว่าสิ่งของเหล่านั้นที่ซื้อมาแล้วฉันจะใช้หรือเปล่า
ฮัลโหลค่ะ พ่อมีอะไรเหรอคะ อ้าว ไม่ใช่พ่อเหรอ ป้ามีอะไรเหรอคะ ฮะ พ่อเข้าโรงพยาบาลต้องการเงินผ่าตัด20,000
ฮะ ทำไมเงินในบัญชีฉันเหลือแค่นี้อะ เมื่อฉันคิดได้ว่าสิ่งที่ฉันทำไม่ได้เกิดประโยชน์กับตัวฉันและคนที่ฉันรักเลยในยามจำเป็น ฉันจึงตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตใหม่ สุดท้ายนี้ฉันอยากจะฝากทุกคนว่า เสพสื่ออย่างมีสติ ซื้อของแต่พอใช้ อยู่อย่างพอเพียงกันนะคะ